โอ้โห นายกนี่แม่ง top form จริงๆ เมื่อวานมันพูดว่าอะไรนะ ให้ประชาชนเนี่ยช่วยรัฐบาลบ้าง ช่วยประเทศบ้าง ช่วยประหยัดพลังงานบ้าง ใช้รถเท่าที่จำเป็น <laughs> ขอโทษนะครับท่านนายก คุยเหรอครับ ไอ้เหี้ย คนที่ใช้รถหลวงมาตลอดชีวิต เสือกมาบอกให้ประชาชนประหยัด เสือกมาบอกให้ประชาชนใช้รถเท่าที่จำเป็น ถามจริงเหอะ ตัวมึงเองเคยเติมน้ำมันปะ มึงรู้หรือเปล่ารถที่มึงนั่งเนี่ย ฝาน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ครั้งสุดท้ายที่มึงเจอหน้าเด็กปั๊มเนี่ย เมื่อไหร่วะ แล้วไอ้คำว่าให้ประชาชนช่วยรัฐบาลบ้างเนี่ย เอาจริงๆนะ ประชาชนช่วยรัฐบาลตั้งแต่เรื่องโควิดแล้ว ที่มึงเคลมได้ว่าต่างชาติเขาชมว่าประเทศเราจัดการโควิดดีเนี่ย เพราะอะไร เพราะประชาชนเขายอมเจ็บตัว เขายอมกักตัว เขายอมอยู่บ้าน เขายอมหยุดงาน มึงช่วยอะไรบ้าง คือถ้าประชาชนต้องมาคอยนั่งช่วยรัฐบาลทุกเรื่องแบบนี้นะ ไอ้เหี้ย ไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้ คือมึงเป็นแบบนี้ตลอดอะ ชอบทำตัวลอยอยู่เหนือปัญหา มีเหี้ยอะไรก็โยนให้ประชาชน แล้วยิ่งไอ้คำว่ารัฐบาลช่วยมาเยอะแล้วเนี่ย งบไม่พอจัดการนู่นนี่นั่น กูถามจริงอะ ตอนเขาอภิปรายตัดงบประมาณเนี่ย งบที่มันไม่จำเป็นทำไมมึงไม่ตัด ฮะ อย่าให้กูพูดนะว่างบอะไร แต่จริงๆจะบอกว่าไม่มีงบก็ไม่ได้นะ เพราะมึงกู้เยอะมาก มึงกู้จนชนเพดาน พอคนเขาออกมาด่า มึงก็บอกว่า เอ้ยเนี่ยกูไม่โง่จนกู้เกินเพดานหรอก แต่มึงไม่เกินไง แต่มึงขยายเพดานกู้ ไอ้เหี้ย จนตอนนี้หนี้สาธารณะประเทศเราทะลุ 9 ล้านล้าน ต้องใช้หนี้ยันลูกยันหลานเป็น 100 กว่าปีกว่าจะหมด และประเด็นสำคัญเลยก็คือเงินที่กู้มา มึงเอามาใช้แบบไม่มีประสิทธิภาพ ทำแต่ละเรื่องกูพูดตรง แม่งตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทั้งนั้นเลย คือเอาจริงๆผมก็ไม่เข้าใจคนที่ยังเชียร์อยู่นะ คือคุณเอาตรรกะอะไรมาเชียร์มันน่ะ ไอ้เหี้ยยิ่งพูดยิ่งเหนื่อยใจ เอาจริงๆนะ คือแบบ ถ้าสงสารลูกสงสารหลานนะ เอาจริงๆลาออกเถอะ ข้อดีก็ไม่มี บริหารก็ไม่เป็น หาเงินเข้าประเทศก็ไม่เป็น เก่งแต่กู้ นี่เอาจริงนะ มึงบริหารงานอย่างเงี้ย หลานกูก็ทำได้ บริหารงานอย่างเงี้ย หลานกู น่ารักไหมครับ หลานผมเอง อ๋อ มันไม่เล่นเลย เอาง่ายๆครับ ไม่ต้องมองในช่วงโควิดก็ได้ เอาช่วงก่อนโควิด ตั้งแต่ขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ย ประเทศพัฒนาด้านอะไรบ้าง เอาง่ายๆเลย คือขนาดในภาวะที่ไม่มีโควิด ไม่มีวิกฤตโลก ยูเครนกับรัสเซียยังไม่รบกัน มึงยังพาประเทศไปไหนไม่ได้เลย แล้วในวันนี้ที่มันมีวิกฤตหลายอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว และยิ่งในอนาคต ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอะไรรอเราอยู่ มึงจะพาประเทศไปยังไง คือเอาจริงๆผมมองไม่เห็นครับ มองไม่เห็นจริงๆว่ามันจะสามารถพาประเทศไปได้ยังไง แต่ผมก็รู้แหละว่าพูดไปพูดมันก็ไม่สำนึกหรอก ถ้ามันสำนึกได้นะ มันสำนึกนานแล้ว ก็คนมันไม่เดือดร้อนจะเอาอะไรมาสำนึก นั่งกินนอนกินอยู่บนภาษีของประชาชน ไม่เดือดร้อนไม่เท่าไหร่ แต่พอประชาชนเดือดร้อนแม่งเสือกไม่สนใจด้วย คนแบบนี้เหรอ มึงจะให้เป็นผู้นำต่อ กูถามจริงๆ ฮะ